สวัสดีครับผม พบกับช่องยายใยหรรษาพาเพลินครับ แทนแทน ผู้ใดจะคุ้นกับต้นบักตาลสองต้นนี้เนาะ ใครคุ้นกับต้นบักตาล อันนี้ต้นบักตาลนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตแหลมพรหมเทพ วันนี้ก็เสียใจนิดนึง ยายใยบ่ได้มานำ ยายใยเฝ้านา <laughs> มาขนของให้แม่ ก็เลยเอาวิวงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือแหลมพรหมเทพ อันมันเป็นมักลงสนว่าแหลมพรหมเทพกับดอยสุเทพ อันนั้นคือแบบว่าคล้ายเป็นที่เป็นด้ามขวานครับผม อันนั้นผมก็เคยลงไปอยู่ประมาณสองสามเทื่อนี่แหละ เคยไปจุดนั้น เพราะว่าผมก็เคยอยู่ภูเก็ตมา 6-7 ปี ที่อยู่ภูเก็ตมา มื้อนี้ก็เลยกลับมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอาวิวสวยๆมาฝากครับ บ่มีหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องก็จะเอาวิวนี่ล่ะ อยากให้ยายใยพามา แต่ว่ายายใยเห็นมาบ่ได้ ยายใยคายห่วงแต่สมบัติสถานอยู่ฟาร์ม <laughs> ยายใยเลยไม่ได้มา ถามว่าวิวงามบ่ครับ มื้อนี้รู้สึกว่าจะน้ำขึ้น น้ำหนุนแฮงมื้อนี้ เบิ่งช่วงนี้ ผมจะพาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เห็นบ่ น้ำหนุนแฮงครับมื้อนี้ เฮาก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ ถึงภูเก็ตครับ ถึงภูเก็ตตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิกลับบ้านก็จะประมาณมื้ออื่นมื้อฮือจั่งซี้ กลับบ้านครับ อันกออยู่พุ้นก็แม่นเด้ วัดอิหยังบ่ลืมแล้ว เป็นมุกๆนี่ล่ะนะ สิมีวัดอยู่ มันสิมีวัดอยู่ใกล้ๆพุ้น ซูมมันก็จะบ่ชัดปานใด ถามว่าวิวโอเคบ่ โอเคมากๆเลยครับวิว แต่ว่านักท่องเที่ยวบ่มี ย้อนว่าพิษโควิดเนาะ คือจั่งฮู้ๆกันอยู่ เมื่อคืนนี้ผมขี่รถเลาะเบิ่ง ป๊าด นำหาดป่าตอง กำมะลา กะตากะลนครับ เงียบเบิด อันน่ะ ผู้ที่มานำแม่หมู มาขนของแม่หมู ให้แม่หมูมาเปิดหูเปิดตา เฮ็ดแต่งานไร เคยอยู่ในห้างจังซีลอนครับ เป็นด็อกเตอร์มัสซาจ เนี่ย ผู้ใดจำต้นตาลต้นนี้ได้นี่ ต้นตาลสองต้นนี้ได้ ใครจำได้บ้างเอ่ย มันสิมีอยู่ในหยังก็เนาะ ในรูปพิกเจอร์ ในรูปถ่ายที่เขาเจ้าถ่าย ถามว่าสวยไหม สวยนะครับ บรรยากาศยังคงที่นะ บ่มีคนอีหลีเด้ ผมสิให้เบิ่ง นักท่องเที่ยวบ่มี บ่มี มันว่ามีเด้ บ่มีอีหลีครับ เนาะ นี่ล่ะจั่งเว้าถนัด ถ้ามีคนก็สิอายๆ เขินๆ เว้าอายๆ ถ่ายจักหน่อย ฝากติดตามแหน่เด้อ ช่องยายใยหรรษาพาเพลินครับ เป็นติดตามชีวิตยายใยแหน่ หาผมไปหั้นไปนี่ ผมก็จะอัพลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ชีวิตบ้านนอกเฮา แต่ว่ามื้อนี้ก็พามาไกลจักหน่อย ปีนี้อะเฒ่าแฮงพี่น้อง <laughs> อายุ 30 ปีแล้วครับ สมัยแต่กี้ย่างลงไปอยู่แล้ว ซุมนี้คือสิบ่ได้ดอก ปวดขาปวดแข้งไปทั่วประเทศ พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งข้างบนนี่ล่ะ งาม น้ำทะเลงามแบบเป็นตาย้าน เป็นมะล่อมมะแล่ม คนก็ได้ โอ้ย นักท่องเที่ยวก็มีแต่เพื่อนบ้านเฮา ซุมที่เพิ่นกลับบ้านบ่ได้แหน่ มาแก้เซ็งแหน่ มานั่งระบายนำทะเลแหน่ ฟังเสียงคลื่นเสียงลม บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มานำ ครับผม บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายใยแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ